วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาศร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่องเจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดงานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนแข็งแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลรวม
วันโนสุขัง พระรังอายุโทภะระโททิ ดูดูดูในถุงด้วยนะดูดูดูในถุงลูกปลาพันธุ์ด้วยนะระวังจะติดก้นถุงนะครับ ดูในถุงด้วยนะลูกปลาพันธุ์ดูในถุงด้วย
โอเคจ้า มาเลยจ้า จ้า
ปลาพันธุ์ด้วยนะปลาติดก้นถุงนะครับ ดูดูตามก้นถุงด้วยนะครับระวังลูกปลาจะติดตามก้นถุงดูให้ละเอียดนะ ด้วยความที่เขาตัวเล็กบางทีเขาจะติดอยู่ก้นถุงอ่ะดูดูก้นถุงนะครับดูก้นถุง
ปลาเก่งคน ปลา ไม่ใช่เดี๋ยวที่เธอยืนเลยลูกปลา
พี่นึกนี่ปลาอะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ย
ก็ปลาที่ปล่อยเมื่อกี้นี่แหละ
ไม่เนี่ยตัวใหญ่เนี่ยนะ
ไหน
เนี่ย
ปลาหมอ
เหรอ
หมอเมื่อกี้นี่แหละ
เห็นแล้วผมเคยไป
นี่ข้างหลังนี่ นี่ ที่บนบนไปนะ
ไปสมัยนั้นก็ยังไม่ได้ทำ อ้าวโยมมาเดี๋ยวกรวดน้ำรับพรกัน ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง มะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ พุทธบูชา มหาเตชะวันโต ธรรมบูชา มหาปัญโย สังฆบูชา มหาโภควโห ติโรกนาถัง รัตนตยัง อภิปูชยามะ ปริตวานะเมตังสะเมตาภทันตา อวิกิตจิตตาปริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิขระตะเตจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจคาเมตรุวันนะขหเนเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชลาถะระวิสเมยาคคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมภทันตาธัมมสวนากาโลอายัมภทันตาธัมมสวนากาโลอายัมภทันตา อ้าวตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 คัจเฉวะโข ตะวัง ตะละมา นะรูโป มะตัง อะมิตา ปุนะ อัคคะเหสูง ทุกโขหิ รุนโทหิ ปุมา สมาคโม อัสสะ สะนังโภชะปุตตานัง